นายกรัฐมนตรีร่วมประชุมติดตามการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันฝ่าฟันสถานการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมศูนย์การบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนยิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคนายพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมได้มีการหารือถึงมาตรการในการดูแลรักษาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 6 ด้าน คือด้านสาธารณสุข ด้านเวชภัณฑ์ป้องกัน ด้านข้อมูลการชี้แจงและการรับเรื่องร้องเรียน ด้านการต่างประเทศ ด้านมาตรการการป้องกัน และมาตรการให้ความช่วยเหลือเยียวยาขณะนี้รัฐบาลได้เตรียมมาตรการการบูรณาการดูแลประชาชนทุกด้าน โดยเน้นสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ซึ่งได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพของหน้ากากอนามัยว่าได้มีมาตรฐานหรือไม่ อีกทั้งจะเพิ่มมาตรการคุณภาพการผลิตหน้ากากอนามัยให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งจะพัฒนาหน้ากากอนามัยทางเลือกเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัย รวมถึงเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในเฟสที่ 3 ยืนยันประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกกักตุนอาหารและหน้ากากอนามัย เนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวยังไม่ถึงขั้นนั้น สำหรับสถานบันเทิงที่เปิดอยู่ในขณะนี้ ทางรัฐบาลอยู่ในขั้นตอนของการขอความร่วมมือกับสถานประกอบกิจการดังกล่าว แต่หากอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน จะต้องมีการปิดทั้งหมด เพื่อลดการแพร่เชื้อโรคระบาดโควิดอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีย้ำว่าขอให้ทุกหน่วยงานช่วยกันดูแลร่วมกันฝ่าฟันสถานการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้
เตรียมมาตรการเพื่อรองรับหากว่าสถานการณ์ไปสู่ระยะที่3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการเตรียมการว่ากระทรวงการต่างประเทศจะต้องทำอะไรเตรียมการอย่างไร นะฝ่ายความมั่นคงต้องมาดูที่ว่าต้องใช้กฎหมายอะไรหรือเปล่าเพิ่มเติมเป็นพิเศษคือประกาศแล้วมันง่ายอยู่แล้วล่ะนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องมาดูที่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับอื่นๆจะทำยังไงนะ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของสุขภาพมันสำคัญด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละนะวันนี้ก็ประชาชนเดือดร้อนเยอะเนาะ ก็ขอร้องอย่างเดียวว่านี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนจะต้องไปกักตุนอะไรนักหนาหรอกนะผมคิดว่าอย่าไปกลัวถึงขนาดนั้นเลย
โฆษกกระทรวงสาธารณสุขเผยเตรียมมาตรการในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไว้อย่างรัดกุม ยืนยันขณะนี้ยังอยู่ในช่วงที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาระดับกระทรวงและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมมาตรการในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไว้อย่างรัดกุม ซึ่งโรงพยาบาลทุกแห่งได้เตรียมความพร้อมสำหรับให้การรักษาประชาชนอย่างเต็มที่ อีกทั้งมีมาตรการตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 ในกรณีที่ผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อ จะสามารถตรวจและรักษาฟรีในทุกโรงพยาบาลนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมทีมแพทย์และที่ปรึกษาโรคไว้สำหรับประชาชน อาทิกรณีมีผู้ป่วยหนัก สามารถติดต่อสอบถามได้ทางสายด่วนของกระทรวงสาธารณสุขได้ทันที อย่างไรก็ตามนายแพทย์รุ่งเรืองกล่าวเพิ่มเติมว่าขอประชาชนไม่ต้องวิตกกังวลว่าสถานการณ์ของโรคระบาดจะอยู่ในระยะใด สิ่งสำคัญวันนี้คือเปลี่ยนความกลัวเป็นความรู้ที่ถูกต้อง เริ่มจากการป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้ไปแพร่เชื้อต่อผู้อื่น โดยต้องร่วมรับผิดชอบต่อสังคม ย้ำว่าโรคดังกล่าวมียารักษา ซึ่งอยู่ในช่วงผลิตวัคซีน และผู้ป่วยในขณะนี้ยังไม่มีอาการรุนแรง จึงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อลดปัญหาความเสี่ยงต่อโรค พร้อมย้ำว่าประชาชนไม่มีความจำเป็นจะต้องกักตุนอาหาร เนื่องจากการตรวจสอบจากข้อมูลแล้ว ยังอยู่ในขั้นตอนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ผมไม่อยากให้มากังวลเรื่องระยะใดก็ตามเลยนะครับระยะ2ระยะ3ระยะกังวลครับสิ่งสำคัญวันนี้คือเปลี่ยนความกลัวเป็นความรู้ที่ถูกต้อง ป้องกันได้นะครับเราต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไปแพร่เชื้อคนอื่นนะครับและสิ่งสำคัญคือเราต้องร่วมรับผิดชอบต่อสังคมโรคนี้มียาครับกำลังจะมีวัคซีน ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงนะครับเราเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้เมื่อ10 ปีมาแล้วตอนไข้หวัดใหญ่ระบาดใหญ่หนักกว่านี้อีกครับ นะครับสิ่งสำคัญคือขอให้ท่านดูข้อมูลที่ถูกต้องอย่าเพิ่งแชร์อย่าเพิ่งอะไรก็ตามนะครับให้ท่านเช็คข้อมูลก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่มั่นใจท่านจะดูข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ของศูนย์โควิด -19 ก็ได้ของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เราไม่อ่านแล้วเราส่งต่อเลยต้องกราบตรงนี้จริงๆนะครับวันนี้ไม่ปัญหาโควิดไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่แต่เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพทางจิตใจครับ